ท้องฟ้าเบิกแล้วนะคะท้องฟ้าเบิกแล้ว ท้องฟ้าเบิกแล้วนะคะ อาจจะมาเรื่อยๆ ได้กี่นาทีกี่วิ
11 วิ 12 วิ 13 วิ 4 5เอ้ย 14 15
ไม่เป็นไรหรอกเราถ่ายยาวไปเลย
10 20แล้ว 21 22
ไม่มีตังค์เลยอ่ะมีแต่ใบ500 ใบไหน เราที่บ้านกัน ข้าวมันก็จะไม่หมดเพราะว่าทำให้เขาแล้ว ก็ขายไปเรื่อยๆแหละข้าวหอม คิดว่า ให้แม่เลย อ๋อ ทางซ้ายทีนี้ก็ ได้
ซ้าย เอามาทางซ้ายเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ก็ขายไปเลยเนาะตั้งไว้เลยนะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามาตลาดจะเข้ามาฝั่งนั้นแต่เราก็จะขึ้นไปฝั่งนี้นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปทำหมกปลาทู ปลาทู ก็ไปทำหมกปลาทูอะไร ไป ไม่เอาแล้วขี้เกียจออกไปนานปลาทูเอาใส่เตาใหญ่แล้วเราทำเป็นสองตัวไป นะคะ ทำข้าวหมูกรอบไปก็จะ ย่างกินย่างหมกปลาทู เอาไว้ให้แม่ข้าวหอมกินด้วยได้หอมมาจากที่ หอมเปลี่ยนมาใส่ขวามือดิมีรถแมคโครอยู่ข้างหน้าเอาเข้ามาขวามือ
ขวามือ
เนี่ยจะเป็นช่อง เพราะมันจะมีหมกปลาซิวจ้ะมันจะมีรถแมคโครอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่บ้าน ทำหลุดลงแต่น้ำนะเดี๋ยวตกแล้วแตกแน่เลยนะโทรศัพท์ฉันเหลือเครื่องเดียวแล้ว ได้กี่นาทีแล้วนะ
ได้ประมาณ ตัวข้างหน้าได้ 00 ตัวที่ จุดตัวข้างหน้าได้ 00 ตัวที่สองได้ 02 ตัวที่สามได้ 1 กับ 7
รู้เรื่อง สามนาทีเขียน เอาออกตัดออกแล้วก็ทำคลิปสั้นอันนี้นะคะ